เฮ้ย ตรงนั้นมีร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยเหรอเนี่ย หิวพอดีเลยอะ แวะกินหน่อยดีกว่า เอาก๋วยเตี๋ยวชามนึงจ้ะ
จ้ะ น้องคะ น้อง น้องคะ
เอ่อค่ะ
<laughs> เอาเส้นอะไรคะ
เอ่อ เส้นเส้นเส้นเล็กค่ะ
<laughs> ได้ค่ะ ถ้าอย่างนั้นนั่งรอก่อนนะคะ
ค่ะ
อืม <laughs> ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วค่ะ น้องคะ มองอะไรอยู่เหรอคะ
เออ ก็มองโลงศพที่ตั้งอยู่หน้าร้านไงคะ
ทำไมอะคะ แปลกตรงไหนเหรอคะ
แปลกทุกตรงเลยค่ะ
<laughs> เออ เดี๋ยวนะ พี่ว่าน้องหน้าคุ้นๆนะคะ น้องบิวหรือเปล่า
เออ ใช่ค่ะ พี่รู้จักหนูด้วยเหรอคะ
บิว พี่แอนเองจำไม่ได้เหรอ
พี่แอน พี่แอนลูกป้าดาเหรอคะ
ใช่จ้ะ โห นี่โตเป็นสาวจำแทบไม่ได้เลยนะเนี่ย
ฉันก็จำพี่แทบไม่ได้เหมือนกันจ้ะ
<laughs> แล้วนี่กลับมาเที่ยวบ้านเหรอ
อืมมาอยู่เลยดีกว่าจ้ะพี่
เดี๋ยว พี่ได้ข่าวว่าแกไปทำงานกรุงเทพไม่ใช่เหรอ
ทีแรกอ่ะก็ทำงานกรุงเทพนั่นแหละ แต่ว่าบริษัทที่ฉันทำงานอยู่อ่ะมันเจ๊ง ก็เลยกลับมาทำงานโรงงานแถวบ้านนะพี่ เออ
อืม
พี่แอน
หืม
ฉัน อยากรู้อะไรหน่อยได้ไหมอะพี่
อะไรอ่ะ
เอ่อ ทำไมพี่ถึงเอาโลงศพมาตั้งไว้หน้าร้านแบบนี้อะพี่ ฉันว่ามันดูหลอนๆน่ากลัวยังไงก็ไม่รู้อะพี่แอน
<laughs> อยากรู้เหรอ อืม กินก๋วยเตี๋ยวชามนี้ให้หมดก่อน แล้วพี่จะบอก
จ้ะ
เป็นไงอร่อยไหม
อร่อยมากเลยพี่แอน ฉันนะไม่เคยกินก๋วยเตี๋ยวเรือที่ไหนอะอร่อยแบบนี้เลยอะ ว่าแต่พี่แอนจะบอกฉันได้หรือยังอะ ว่าทำไมถึงเอาโลงศพมาตั้งหน้าร้านแบบเนี้ย
จ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวมาก่อนเจ็ดสิบบาท
อะไรอะพี่ฉันงงหมดละ
อืม
เอ้ย เอ่อ ขอโทษนะครับ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
อ่ะไม่เป็นไรค่ะ
เอ่อคุณเป็นพนักงานใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ พอดีว่าฉันเพิ่งมาทำงานวันนี้วันแรกอะค่ะ
คุณคือคุณบิวใช่ไหมที่กำนันโต้งเนี่ยฝากงานมา
นี่คุณรู้จักพ่อฉันด้วยเหรอคะ
อ๋อปกติก็ตั้งกินกาแฟด้วยกันบ่อยๆครับ ผมเบนะครับเป็นหัวหน้างานของที่นี่ยินดีที่รู้จักนะครับคุณบิว
อ่า ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ งั้นฉันขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
ได้เลยครับ น่ารักดีเหมือนกันนะเนี่ย เอ้าคุณบิว เอ่อพักเที่ยงเหรอครับ
เออใช่ค่ะ
แหมพอดีเลย ผมเพิ่งไปทำธุระกลับมาครับยังไม่ทันได้กินอะไรเลยคุณบิวจะว่าอะไรไหมถ้าผมขอไปกินข้าวกับคุณบิวด้วยครับ
เออ มันจะดีเหรอคะ
อ่าดีสิครับดีมากด้วย
แล้วคุณเบย์อยากกินอะไรล่ะคะ
อ๋อก็แล้วแต่คุณบิวเลยครับคุณบิวอยากกินอะไรนะผมตามไปกินกับคุณบิวได้ทุกที่เลย
คุณเบย์แน่ใจนะคะ
<laughs> แน่ใจครับ
งั้นจัดไปค่ะ
งั้นก็เดินไปทางนู้นเลยครับรถผมจอดอยู่ตรงนู้น
อ๋อ ได้ค่ะ
ครับ บิว นี่คุณพาผมมากินก๋วยเตี๋ยวอะไรเนี่ยฮะ
ก็ก๋วยเตี๋ยวเรือไงคะ
นี่มันก๋วยเตี๋ยวเรือประมงคลชัดๆอะ
อ่า
นี่คุณ คุณมาพูดว่าก๋วยเตี๋ยวเรือฉันเนี่ยอัปมงคลได้ยังไงฮะ
ก็ผมพูดเรื่องจริงเนี่ยครับมีที่ไหนอะเอาโลงศพมาวางไว้ที่หน้าร้านแบบนี้เนี่ยถ้าไม่ให้เรียกว่า อัปมงคลอะแล้วจะให้เรียกว่าอะไรอะ ร้านคุณขายคนคงยังไม่พอยังขายสัมภเวสีอีกหรือมั้งเนี่ยฮะ
คุณเบย์คะ ทำไมคุณเบย์พูดจาไม่ให้เกียรติร้านพี่สาวฉันแบบนี้อะคะ
ฮะ นี่ร้านพี่สาวคุณเหรอ
ใช่ค่ะ พี่แอนอะเป็นรุ่นพี่ฉันตั้งแต่เรียนสมัยมัธยม
บิว ผมว่าคุณเลิกคบรุ่นพี่คนนี้เหอะอะไรก็ไม่รู้อะสิ้นคิดมากเลยมีที่ไหนเอาโลงศพมาวางไว้ที่หน้าร้านอะฮะ นี่คุณผมจะบอกอะไรให้นะร้านก๋วยเตี๋ยวเรือของคุณเนี่ยอยู่ต่อได้อีกไม่นานหรอกนะครับ เพราะอะไรเหรอเพราะว่าดูสิ่งที่คุณทำนั่นสิ โอ้ย
แล้วคุณรู้เหรอ ว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่ แล้วคุณรู้ดีแค่ไหนฮะถึงกล้ามาวิจารณ์ร้านฉันแบบนี้
รู้สิคุณมันก็คือพวกงมงายในไสยศาสตร์กราบไหว้บูชาได้แม้กระทั่งโลงศพคนตายเนี่ย อัปมงคลไปหมดเลย ทั้งคุณทั้งลูกค้า ใครจะกินก็กินไอ้ก๋วยเตี๋ยวอัปมงคลแบบเนี้ยผมไม่กินหรอกผมไม่อยากซวยอ่ะ
คุณเบย์เดี๋ยวก่อนสิคะคุณเบย์ พี่แอนฉันขอโทษนะที่พาคุณเบย์มาร้านพี่แล้วก็มาพูดจาไม่ดีกับพี่อ่ะฉันขอโทษจริงๆนะพี่
ไม่เป็นไรหรอกพี่เข้าใจ
คุณเบย์ คุณเบย์คุณเบย์คะเดี๋ยวก่อนค่ะคุณเบย์คุณเบย์เดี๋ยวก่อนค่ะคุณเบย์เดี๋ยวก่อนค่ะ
อะไรของคุณอีกเนี่ย
ฉันว่าคุณควรไปขอโทษพี่แอนนะคะ
นี่คุณจะให้ผมไปกราบไหว้ก๋วยเตี๋ยวเรืออัปมงคลนั่นอีกเหรอนี่คุณบ้าหรือเปล่าเนี่ย
คุณเบย์คะฉันพูดว่าให้คุณไปขอโทษพี่แอนไม่ใช่ไปขอโทษก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ
นี่คุณบิวผมไม่อยากรู้เลยนะว่าคุณเป็นคนงมงายถึงขนาดนี้ มันก็เหมือนกันนั่นแหละคุณบิวนี่คุณเชื่อเรื่องงมงายพวกนี้ด้วยเหรอไอ้โลงศพเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่น่าเคารพบูชาหรือกราบไหว้เลยนะ
คุณเบย์คะฉันว่าคุณเนี่ยกำลังเข้าใจผิดกันไปใหญ่แล้วค่ะ
เข้าใจผิดเหรอ นี่นี่ผมเข้าใจผิดอะไรอ่ะ
ก็เข้าใจผิดเรื่องก๋วยเตี๋ยวเรือกับเรื่องโลงศพที่ตั้งอยู่หน้าร้านพี่แอนยังไงล่ะคะ คือความจริงแล้วเนี่ย
รู้ไหมว่าทำไมพี่ถึงเอาโลงศพเนี่ยมาตั้งที่หน้าร้าน ความจริงแล้วอ่ะที่พี่เอาโลงศพมาตั้งที่หน้าร้านเนี่ยเพราะว่าพี่เนี่ยจะเอาเงินไปหยอดในโลงศพไงล่ะแล้วพอถึงสิ้นเดือนเนี่ยพี่ก็จะเอาเงินที่หยอดทุกๆวันเนี่ยไปทำบุญโลงศพ ที่สำคัญนะพี่อ่ะเอาค่าก๋วยเตี๋ยวเนี่ยแค่ห้าสิบบาทส่วนยี่สิบบาทที่เหลือเนี่ยพี่ก็จะเอาไปหยอดในโลงศพเพื่อให้ลูกค้าที่มากินน่ะได้บุญด้วย
อ๋อ แบบนี้นี่เองอะ แหม มากินก๋วยเตี๋ยวร้านพี่แอนเนี่ยทั้งอิ่มท้องแถมยังได้บุญอีกอะ ไอเดียการตลาดของพี่แอนอะสุดยอดไปเลยอะพี่
ใช่
และเหตุผลที่พี่แอนเขาทำแบบนั้นน่ะก็เพราะว่า
แม่ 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 แม่เป็นอะไรอ่ะ แม่ รถโรงพยาบาลต้องเรียกรถโรงพยาบาลแม่โทรศัพท์โทรศัพท์โอ๊ยแม่แม่จ๋า แม่เป็นอะไรอ่ะ แม่ แม่ แม่รอหนูแป๊บนึงนะเดี๋ยวหนูเรียกรถโรงพยาบาลให้แม่ แม่จ๋า รอหนูก่อนนะ แม่แม่จ๋า แม่จ๋า แม่อย่าเป็นไรนะ แม่ แม่แล้วหนูจะอยู่กับใคร แม่ฟื้นมาหาหนูก่อน แม่ แม่ หนูคงต้องเผาแม่ด้วยเชิงตะกอนนะแม่ ลำพังหนูเองอะ หนูคงไม่มีปัญญาซื้อโลงให้แม่หรอกจ้า แม่ หนูขอโทษ
คุณเป็นลูกสาวของคนตายหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ เอ่อคุณมีธุระอะไรเหรอคะ
นี่ครับ เงินห้าหมื่น ผมขอร่วมทำบุญด้วยได้ไหมครับ
ทำไมเหรอคะ
เพราะว่าป้าดา มีบุญคุณกับผมมาก ผมตามหาแกมานาน จนกระทั่งทราบข่าวว่าป้าดาเสียชีวิตแล้ว ผมก็เลยรีบมานะครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณมากๆเลยนะคะ แม่ แม่จ๋า หนูมีเงินซื้อโลงให้แม่แล้วนะ ขอบคุณคุณมากๆนะคะ แม่ หนูมีเงินซื้อโลงให้แม่แล้วนะ
คุณกำลังจะบอกผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่สาวคุณน่ะสร้างบุญสร้างกุศลด้วยโลงศพนั่นน่ะเหรอ
ก็ใช่นะสิคะ
นี่ นี่ผมเข้าใจผิดเองเหรอเนี่ย
ทีนี้คุณไปขอโทษพี่แอนได้หรือยังคะ
กลับมาทำไมอีกอะ ร้านนี้มันเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออัปมงคลไม่ใช่เหรอ
คุณครับ คือผมเอ่อ ต้องขอโทษคุณด้วยนะครับผมต้องขอโทษจากใจจริงเลยที่ผมพูดจาไม่ดีกับคุณเมื่อสักครู่เนี้ย ผม เพิ่งเข้าใจว่าสิ่งที่คุณทำอ่ะมันดีขนาดไหนอ่ะ
บิว นี่บิวไปเล่าเรื่องที่พี่เล่าให้บิวฟังหมดเลยเหรอ
ใช่ค่ะพี่แอน คือ หนูไม่อยากให้คนเข้าใจผิดเรื่องพี่แอนนะคะ
ก็พี่บอกแล้วไงว่าไม่เป็นไรเลย ใครเขาจะคิดยังไงจะเข้าใจผิดยังไงเนี่ย มันไม่สำคัญเท่ากับการกระทำหรอก
ถ้าบิวเขาไม่เล่าให้ฟังอ่ะ ผมคงไม่รู้ซึ้งถึงคนที่เขาไม่มีเงินแม้แต่จะซื้อโลงศพให้แม่ตัวเองอ่ะ เพราะแบบนี้ใช่ไหมครับคุณเลยตั้งใจที่จะทำบุญโลงศพตั้งแต่นั้นมา
ใช่ค่ะ ฉันก็เป็นคนหนึ่งที่ ไม่มี ไม่มีแม้แต่กระทั่งจะซื้อโลงศพใส่ร่างแม่ ฉันเลยเห็นใจคนที่ไม่มีเหมือนกัน ตั้งแต่นั้นมาเนี่ย ฉันก็เลยตัดสินใจขายก๋วยเตี๋ยวโลงศพ เพื่อเอาเงินที่ได้เนี่ยไปทำบุญโลงศพ ให้กับศพยากไร้ แล้วก็ศพไร้ญาติทั่วประเทศ ฉันไม่ได้งมงายแล้วก็บูชาสิ่งอัปมงคลอย่างที่คุณพูด
งั้นผมขอเหมาก๋วยเตี๋ยวร้านคุณทั้งหมดเลยได้ไหมครับ ถือซะว่าเป็นการไถ่โทษที่ผมทำไม่ดีกับคุณ
ทำไมจะไม่ได้ล่ะคะ คนที่รู้ว่าตัวเองทำผิดเนี่ยและยอมรับผิดเนี่ยควรได้โอกาสค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
โอ้ย แกจะรวยแล้วเว้ยนางแอนเอ้ย
เป็นไงบ้างทุกคน ทำงานถึงไหนกันแล้ว
ใกล้เสร็จแล้วค่ะ ถ้าเสร็จกองนี้ก็จะไปกองอื่นต่อเลยค่ะ
แล้วเธอล่ะ ใกล้เสร็จหรือยัง
เออใกล้เสร็จแล้วค่ะ
แต่ที่ฉันเห็นเนี่ย ยังเหลือเยอะอยู่เลยนะ คนอื่นเนี่ยเขาใกล้เสร็จแล้วอ่ะ นี่เธอตั้งใจทำงานหรือเปล่าเนี่ย
นั่นน่ะดิทำงานช้าแบบเนี้ยกินแรงคนอื่นนี่หว่า
เฮ้ย พูดแบบนี้หมายความว่าไงวะ หาว่าฉันไม่ทำงานเหรอ
แล้วมันเป็นอย่างที่คนอื่นพูดหรือเปล่าล่ะ
อ่ะเฮีย คิดว่าเป็นหัวหน้าเนี่ยแล้วจะพูดยังไงก็ได้งั้นเหรอ เออถ้าเป็นแบบเนี้ยไม่ทำแล้วเว้ย ลบ
ช่างเถอะทุกคน ผมว่าเราทำงานต่อดีกว่า
ค่ะ
โหคิดว่าฉันจะง้อเหรอยังไงฉันก็รวยแล้วเว้ย <laughs> เว้ย นางแอนเอ้ยจู่ๆก็เป็นเศรษฐีแล้วเว้ยบุญแกนี่มันเยอะจริงๆเลยไม่ต้องเป็นคนงานเผาถ่านอีกต่อไป ใครอยากเป็นเศรษฐีชนะสิชนะสิ อุ้ยทอง ถ้าเกิดว่าทองสองก้อนเนี้ยต้องขายได้เยอะแน่ๆเลยอะเราต้องรวยแน่ๆเลยไปลงรับจำนำดีกว่า ใครอยากเป็นเศรษฐีชนะสิชนะสิ
ทิ้งงานไว้แบบนี้ได้ยังไงเนี่ยไม่มีความรับผิดชอบเลย เฮ้ย เฮ้ย นี่มันทองนี่ มาอยู่ที่นี่ได้ไงอะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันเอาทองมาขายอะค่ะ
ได้ค่ะ ขอดูหน่อยนะคะ
นี่ค่ะ รับรองเลยค่ะว่าเป็นทองแท้แน่นอนเพราะว่าฉันเจอในกองถ่านถ้าเกิดว่าเป็นทองปลอมเนี่ยป่านนี้คงไหม้ไปหมดแล้วล่ะค่ะ
งั้นเดี๋ยวฉันขอเอาไปตรวจสอบสักครู่นะคะ
ค่ะ รวยแล้วเว้ยน้องแอน
เจ้านายคะ
นี่เธอ เข้ามาในห้องทำงานของฉันเนี่ยทำไมถึงไม่เคาะประตูก่อนฮะ
ฉันขอโทษค่ะ แต่ว่า ฉันเจอทองในกองถ่านนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นของใคร เลยคิดว่าเจ้านายเนี่ยน่าจะทำตกเอาไว้หรือเปล่าคะ
ดูสิ ในเมื่อเธอไม่มั่นใจว่าเป็นของใครเนี่ยทำไมเธอถึงไม่เก็บไว้เองนะฮะ เอามาให้ฉันทำไม
ก็มันไม่ใช่ของฉันนี่คะ อีกอย่างฉันเจอในโรงงานของเจ้านาย ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นของเจ้านายค่ะ
เธอนี่ซื่อสัตย์จริงเลยนะ ฉันนี่ มองคนไม่ผิดเลยจริงๆอะ
นะพี่นะ พี่ไปเบิกมาก่อนได้ไหมอ่ะ ฉันต้องเอาเงินไปจ่ายค่าเทอมจริง
ไม่ได้หรอกนะพลอยชิ พี่ทำงานอยู่ยังไม่ถึงปีเลยอะจะให้พี่ไปขอเบิกเงินล่วงหน้าตั้งสามเดือน แบบนี้มันเอาเปรียบนายจ้าง แล้วก็คนงานคนอื่นเขานะ
ๆโหพี่ แต่ฉันเป็นน้องพี่นะ พี่ทำเพื่อฉันแค่นี้ไม่ได้เหรอ
ก็ถ้าพี่ไปขอเบิกเงินล่วงหน้ากับนายจ้างได้ คนอื่นเขาก็ทำได้ แล้วถ้าคนอื่นเขาทำแบบพี่กันหมดอะแบบเนี้ยนายจ้างเขาจะทำยังไงอะแกเคยรู้บ้างปะ
ก็ช่างหัวนายจ้างพี่สิ ทำไมพี่ต้องแคร์คนอื่นมากกว่าน้องสาวตัวเองด้วย
ก็ถ้านายจ้างเขาอยู่ไม่ได้อะพี่ก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน อีกอย่างนะพลอยชิ แกเองก็โตแล้วอะเวลาว่างก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ ถ้าแกอยากเรียนมหาลัยจริงๆเนี่ย แกก็ไปหางานพาร์ทไทม์ทำสิ จะได้แบ่งเบาภาระพี่ ไม่ต้องมาแบมือขอเงินแบบเนี้ย
โอ๊ย ก็ได้ พอพี่คิดแบบนี้ไง พี่ถึงเป็นแค่คนงานเผาถ่านอะ
เชี่ย ช็อกโกแลตเหรอวะเนี่ย
ขอโทษนะคะ ที่นี่รับซื้อแต่ของมีค่า ไม่ได้รับซื้อของกิน เอาคืนไปด้วยค่ะ
อะไรวะเนี่ยนึกว่าทองแท้ที่ไหนได้ เป็นช็อกโกแลตเหรอวะเนี่ย โอ๊ยไม่น่าปากแจ๋วลาออกจากงานเลยแล้วทีเนี้ยจะเอาอะไรกินวะเนี่ย แล้วช็อกโกแลตสองอันเนี่ยมันจะรอดไหมเนี่ย
เจ้านายรู้ได้ยังไงคะว่านั่นมันเป็นช็อกโกแลตไม่ใช่ทองอะค่ะ
จะไม่รู้ได้ไงล่ะ ฉันเป็นคนซื้อเองมากับมือเลยนะ
อ๋อ ฉันก็นึกว่าทองซะอีกอะค่ะ ขอโทษนะคะที่ฉันเข้าใจผิด
เธอไม่ต้องมาขอโทษหรอก อ่ะ เอาไป ฉันให้
ให้ฉันเหรอคะ
ก็ใช่น่ะสิ
ขอบคุณมากค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย นั่นเธอทำอะไรอ่ะ
อ้าว เจ้านายไม่ได้ให้ฉันกินเหรอคะ
กินได้ยังไง ทองนี้มันเป็นทองแท้
ฮะ ทองแท้ แล้วเจ้านายให้ทองแท้ฉันทำไมคะ
ก็เพื่อตอบแทนความซื่อสัตย์เธอไง
หมายความว่ายังไงคะ
อันที่จริงเนี่ยฉันตั้งใจจะเอาทองคำเนี้ย เป็นโบนัสให้กับคนงานยังไงล่ะ อ่ะ พี่ฝากทำตามที่สั่งด้วย
พี่อุ้ย นี่มันช็อกโกแลตแท่งนี่พี่ ไม่ไม่ใช่ทองจริงซะหน่อยอะ ไหนพี่บอกว่าจะสุ่มให้โบนัสคนงานพี่เป็นทองแท่งไง
ก็ใช่นะสิ ก่อนที่ฉันจะให้ของมีค่าขนาดนั้นเนี่ย ฉันก็ต้องทดสอบก่อนว่า ใครกันเนี่ยที่คู่ควร
อ๋อ งั้นก็หมายความว่าพี่จะใช้ไอ้ช็อกโกแลตทองปลอมเนี่ย พิสูจน์ความซื่อสัตย์ของคนงานพี่ใช่ไหม
ถูกต้อง เข้าใจแล้วเนี่ย ก็ทำตามที่พี่สั่งด้วยแล้วกันนะ ฝากด้วยนะ
ที่แท้เจ้านายก็เอาช็อกโกแลตเนี่ยมาทดสอบความซื่อสัตย์ของคนงานเหรอคะ
ใช่ และคนที่ซื่อสัตย์ที่สุดเนี่ย ก็ได้ทองคำนี้ไป และคนคนนั้นก็คือ เธอไงล่ะ รับไปสิ
นี่ ฉันได้ทองเป็นโบนัสจริงๆเหรอคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ